สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรับซื้อเหรียญ ByAonChannel นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงนะครับเหรียญ1บาทนะครับ3พ.ศ.นะครับ3ลักษณะนะครับที่ผมรับซื้ออยู่ตอนนี้นะครับ ยังรับอยู่นะครับยังไม่เต็มจำนวนที่ต้องการนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนมีและอยากจะขายก็ดูคลิปให้เข้าใจก่อนนะครับแล้วค่อยส่งมาขายนะครับมันไม่ใช่รูปแบบธรรมดาปกตินะครับแต่ก็ไม่ใช่พระเศียรกลับพระเศียรขวางนะครับ จะมีทั้งหมด3พ.ศ.นะครับ ก่อนที่จะไปเริ่มกันนะครับเดี๋ยวผม ขอแจ้งเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากขายเหรียญขายพระเครื่องนะครับอยากให้ประเมินราคาหรือพูดคุยนะครับ ก็ต้องเป็นสมาชิกของช่องนี้ก่อนนะครับต้องกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ ซื้อขายกับผมได้นะครับแล้วก็จะไม่พลาดนะครับเวลาที่ผมประกาศรับซื้อเหรียญต่างๆนะครับในจำนวนจำกัดนะครับจะได้รู้ก่อนใครนะครับ เดี๋ยวส่วนช่องทางการติดต่อนะครับผมจะแจ้งไลน์ไว้ในคลิปนะครับ ID ไลน์ไว้ในคลิปนะครับดูให้จบนะครับมีช่องทางการติดต่อแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็ใช้เวลาประมาณ10นาทีแล้วกันนะครับไม่เยอะนะครับดูให้จบนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มที่เหรียญแรกนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญนี้นะครับอันนี้คือเหรียญแบบธรรมดาที่ผมไม่ได้รับนะ เป็นปีนี้นะครับ เป็นปีนี้นะครับ1บาทนะครับ ปี2549นะครับเหรียญนี้นะครับ อันนี้คือแบบปกตินะครับที่ผมยังไม่ได้รับนะครับเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้นะครับจำนวนการผลิตนะครับทั้งหมดก็778,061,000นะครับซึ่งถือว่าเยอะนะครับเหรียญนี้นะครับ แต่ลักษณะพิเศษที่ผมจะรับนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับดูแบบให้เข้าใจนะครับ ไม่ได้ว่าส่งมาขายแบบปกตินะครับ ดูนี่ครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ ผมเพิ่งได้มาใหม่ครับ2เหรียญนี้ที่ผมประกาศรับซื้อไปคราวก่อนนะครับก็ได้มาครับก็มีพี่เขาส่งมาขายได้นะครับพี่สมคิดนะครับเอ่ยชื่อหน่อยพี่สมคิดเขาส่งมาขายนะครับเหรียญนี้นะครับ2เหรียญนี้นะครับแต่เหรียญสภาพไม่สวยนะครับเหรียญนี้สภาพแบบเย็นๆหน่อยนะครับ พอประมาณนะสภาพอย่างนี้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับนี่ครับข้างหลังเนี่ยครับเนี่ยเลขตรงประเทศไทยกับ2549เนี่ยต้องเป็นตัวหนังสืออย่างนี้นะครับตัวหนังสือที่มันแบบว่า เละๆอย่างเงี้ยนะครับ แตกๆเป็นเลอะๆอย่างเงี้ยแล้วก็ตรงสระอาเนี่ยครับมีจุดมีขีดด้านหลังสระอานะครับเนื้อเกินตรงสระอานะครับ นี่นะครับดูนะครับ เนี่ยครับแล้วช่อฟ้าเนี่ยครับเห็นไหมช่อฟ้าจะไม่แหลมนะครับ ถ้าเหรียญปกติช่อฟ้าตรงสามอันนี้จะแหลมนะครับช่อฟ้าเนี่ยครับ อันนี้คือไม่แหลมนะครับช่อฟ้าจะออกทู่ๆหน่อยนะครับเนี่ย ต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับถึงขายได้นะครับในสภาพสวยๆก็อยู่ที่ประมาณ100บาทนะครับผมรับซื้อนะ100บาทนะครับแต่ถ้าไม่สวยก็ต้องราคาหย่อนตามสภาพนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกเหรียญแล้วกันนะครับจะได้บอกจะได้ยืนยันว่ามันมีจริงๆครับถ้าหาดูครับ มันอาจจะหาไม่ง่ายมากหรอกครับแต่มันก็หาได้นะครับมันยังง่ายกว่าพวกพระเศียรขวางพระเศียรตรงนะครับเหรียญอย่างนี้ง่ายกว่าเยอะนะครับเหรียญที่ผมรับซื้อร้านผมรับซื้อมันเหรียญง่ายๆนะ แต่อยู่ที่ว่าเราสังเกตหรือเปล่าเนี่ยครับเนี่ยดูเห็นไหมครับ2549ประเทศไทยเนี่ยถ้าเป็นหนังสืออย่างนี้นะครับแล้วก็ตรงข้างหลังสระอามีเนื้อเกินอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยแล้วช่อฟ้าทู่ๆอย่างนี้นะครับนี่ดูนะครับ ด้านนี้ก็ทู่เห็นไหมครับ เนี่ยถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมรับซื้อนะครับยังรับอยู่นะครับยังไม่ครบตามจำนวนที่ต้องการนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนมีก็ส่งรูปมาขายได้นะครับ ต้องแบบนี้เท่านั้นนะครับ2549นะครับ เดี๋ยวเหรียญต่อไปเดี๋ยวผมจะไปเริ่มที่เหรียญต่อไปนะครับเป็นปีพศอะไรเดี๋ยวดูกันนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญนี่นะครับลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นปีพศนะครับ2552นะครับแต่ไม่ใช่แบบปกติแบบนี้นะครับไม่ใช่นะครับแต่แค่ปีนี้นะครับ ผมรับแค่ปีเดียวนะแบบนี้นะทุกเหรียญรับแค่พศตรงนะครับที่ตรงกันรับตำหนิใช่นะครับ เหรียญนี้คือเหรียญปกตินะครับเหรียญ1บาทปี52นะครับสร้างจำนวนทั้งหมดนะครับ507,250,000 ล้านเหรียญนะครับ ซึ่งถือว่าเยอะนะครับเหรียญแบบนี้นะครับ เป็นพระเศียรใหญ่นะครับ สร้างเยอะมากนะครับมีโอกาสพบเจอได้เยอะนะครับ ก็มีคนส่งมาขายผมได้นะครับเหรียญแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ดูนะครับดู อันนี้สำหรับสมาชิกที่เป็นสมาชิกใหม่นะครับบางคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าผมรับซื้อเหรียญแบบนี้อยู่นะครับแต่ถ้าสมาชิกเก่าท่านไหนรู้แล้วก็อย่าว่าผมละกันเพราะผมบอกเผื่อสมาชิกท่านใหม่ๆเข้ามานะครับดูจะได้รู้นะครับเพราะผมยังรับอยู่นะครับเนี่ยครับความพิเศษจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ เหรียญที่ผมรับซื้อนะครับ นี่ครับตรงชายเสื้อเนี่ยครับเห็นไหมครับ เนี่ยชายเสื้อจะแหว่งนะครับ จะพับแหว่งต้องแหว่งเยอะๆอย่างนี้นะครับแล้วข้างหลังชายเสื้อจะมีเส้นแตกตรงหน้าเลข9เนี่ยครับเห็นไหมครับ ต้องแตกอย่างนี้นะครับแล้วก็อยู่ตรงหน้าตัวเส้นแตกตรงหน้าตัวพอสำเภานะครับต้องถึงอย่างนี้นะครับเส้นแตกนะครับ นี่นะครับ ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ เป็นพระเศียรธรรมดานะครับแต่ในปี 2552 นะครับ นี่นะครับ ต้องแบบนี้เท่านั้นถ้าแตกเล็กๆน้อยๆผมยังไม่รับนะครับเพราะมันมีเยอะนะครับมีเยอะมากนะครับรุ่นนี้นะครับ นี่ครับข้างหลังก็เป็นปกติทั่วไปนะครับไม่ได้มีความแตกต่างอะไรครับดูแค่ข้างหน้านะครับ ชายเสื้อต้องแหว่งเยอะๆนะครับถ้าแหว่งนิดเดียวไม่รับนะครับต้องแหว่งและแตกไปถึงเส้นข้างหลังนะครับตรงถึงหน้าเลข9แล้วก็หน้าพอสำเภานะครับ นี่นะครับอีกเหรียญหนึ่งนะครับให้ผมให้ดูนี่ครับ เหรียญแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมเส้นแตกคมๆอย่างนี้นะครับตรงหน้าพอสำเภานะครับ เห็นไหมครับ ก็ตรงหน้าเลข9เห็นไหมครับเนี่ยต้องบล็อกอย่างนี้นะครับก็ตรงกลางต้องแหว่งเป็นเสื้อพับเสื้อยับขึ้นมานะครับ ต้องเป็นลักษณะนี้นะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนมีนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ผมซื้อนะครับ ในสภาพสวยนะครับ ก็ซื้ออยู่ที่100บาทนะครับ สภาพสวยๆนะครับ แต่ถ้าสภาพไม่สวยราคาต้องลดหย่อนลงมาตามสภาพนะครับ ตามสภาพนะครับ ต้องดูด้วยนะครับ ว่าเหรียญเราสภาพเป็นยังไงนะครับ ราคาทั้งหมดมันขึ้นอยู่ที่สภาพเหรียญเป็นสำคัญนะครับ ตำหนิใช่อะไรทุกอย่างใช่แต่เหรียญมาสนิมเคอะเหรียญเยินๆผมก็อาจจะไม่รับเลยนะครับ ต้องเข้าใจกันด้วยนะครับ เพราะคนที่เขาจะสะสมเขาอยากได้เหรียญที่มันสวยๆนะครับ ที่มันโอเคนะครับ ไม่ได้แบบว่าไอ้นี่มากมายนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ มีเดี๋ยวผมจะแจ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ดูคลิปให้จบนะครับ นี่คือพศที่2นะครับ ที่จบไปนะครับ แล้วเหรียญต่อไปนะครับ เป็นเหรียญพศที่3นะครับ เหรียญแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ง่ายๆครับ รับง่ายๆครับผมรับง่ายๆครับ ไม่ยาก เท่าไหร่นะครับ แต่ยากก็ต้องยากนิดนึงนะครับ ไม่งั้นจะรับซื้อทำไมใช่ไหมครับ เป็นเหรียญ1บาทนะครับ พระเศียรเล็กนะครับ นี่นะครับ เหรียญ1บาทพระเศียรเล็กนะครับ ที่ผมรับเลยนะครับ อันนี้ดูแค่พศก็รับเลยนะครับ เหรียญนี้นะครับ1บาทพระเศียรเล็กนะครับ เป็นของปีนะครับ2529นะครับ1บาทพระเศียรเล็กนะครับ ที่ผมรับเลยนะครับ อันนี้ดูแบบเป็นพศตรงก็รับเลยนะครับ ไม่ต้องมีตำหนิตรงไหนนะครับ แต่ถ้าเป็นพระเศียรกลับพระเศียรขวางก็ยิ่งแพงกว่าเดิมนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับจำนวนการผลิตทั้งหมดนะครับ 4,200,000 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นตัวติดอันดับหนึ่งนะครับ เหรียญ1บาทนะครับ ปี 2529 นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือจะเป็นบล็อกช่อฟ้าสั้นนะครับ อันนี้คือบล็อกช่อฟ้าสั้นนะครับ ช่อฟ้าสั้นนะครับ ถ้ามีในสภาพสวยๆนะครับ ก็อยู่ที่300 บาทไม่เกินนี้นะครับ ถ้าสภาพสวยนะครับ แต่ถ้าไม่สวยก็ต้องลดหย่อนลงมาตั้งแต่100จนถึง300 บาทนะครับ เหรียญปี 29 ช่อฟ้าสั้นนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการแยกตำหนิให้ดูนะครับ ระหว่างช่อฟ้าสั้น ช่อฟ้ายาวแบบง่ายๆนะครับ และอีกเหรียญต่อมานะครับ เป็นเหรียญปีเดียวกันนะครับ จะเป็น นี่นะครับ1บาทนะครับ2529นะครับ เป็นแบบปีเดียวกันเนี่ยแหละครับ เห็นไหมครับ แต่นี้เป็นช่อฟ้ายาวนะครับ เนี่ยช่อฟ้ายาวนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าช่อฟ้ายาวนะครับสวยๆผมก็รับได้ไม่เกิน500 บาทนะครับ อยู่ที่เรทประมาณ200ถึง500 บาทนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพนะครับ ผมรับได้สภาพราคาเท่านี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ถ้าคิดว่าราคามันยังไม่สูงหรือว่าเก็บไว้ได้ครับ ไม่มีปัญหาครับ หรือลองไปขายคนอื่นดูได้นะครับ เพราะราคามัน ต้องเป็นราคาแบบ ที่ผมไปต่อได้นะครับ การทำธุรกิจนะครับ ต้องเข้าใจนะครับ แล้วก็นี่เดี๋ยวผมจะแยกให้ดูนะครับ เหรียญ1บาทปี 29นะครับ ว่าแยกยังไงนะครับ ความต่างกันตรงไหนนะครับ ดูตรงนี้นะครับ ช่อฟ้ายาวนะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงช่อฟ้าตรงฝั่งนี้เนี่ยจะมี3อันนะครับ เนี่ยช่อฟ้ายาวนะครับ แต่ถ้าช่อฟ้าสั้นนะครับ นี่ครับ ตรงฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ กล้องไม่ค่อยดีครับ นี่นะครับช่อฟ้าสั้นตรงฝั่งนี้มี2อันนะครับเห็นไหม นี่นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับขออนุญาตปรับนิดนึง ตรงนี้นะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยตรงนี้จะมี2อันนะครับถ้าเป็นช่อฟ้าสั้นนะครับเห็นไหมครับ แยกตรงนี้แหละครับแล้วก็ตรงนี้จะสั้นกว่านิดหน่อยแต่ดูตรงนี้ก็ได้ครับเนี่ยตรงช่อฟ้าตรงนี้จะมีแค่2อันนะครับ แต่ถ้าช่อฟ้ายาวนะครับจะเป็น3อันแบบนี้นะครับเดี๋ยวดูกันอีกทีนะครับ เผื่อบางคนแบบแยกไม่ค่อยออกนะครับ นี่นะครับเนี่ยตรงนี้มี3อันเห็นไหมครับ ปลายช่อฟ้าตรงนี้จะมี3อันนะครับ เรียงกันเห็นไหมครับ ด้านนี้ก็เป็นช่อฟ้ายาวเห็นไหมครับวิธีดูประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับมีนะครับเหรียญแบบที่ผมประกาศรับซื้อนะครับ หรือพระเครื่องนะครับหรือ ของสะสมของเก่านะครับอยากจะส่งรูปมาประเมินราคาหรือสอบถามพูดคุยได้นะครับที่ LINE ID นะครับ AON นะครับ CHANNEL 888นะครับ Aon Channel 888นะครับเดี๋ยวผมก็จะขึ้นเป็น QR code ไว้ให้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะส่งรูปมาขายหรืออะไรนะครับแต่ผมอาจจะตอบช้าหน่อยนะครับเพราะผมว่าไม่ได้นั่งดูไลน์ทั้งวันนะครับต้องเข้าใจผมด้วยนะครับต้องใจเย็นๆนะครับจะขายผมอันดับแรกต้องใจเย็นๆก่อนนะครับ แต่ถ้าร้อนเงินเนี่ยขายผมยากแน่นอนครับเพราะว่าผมกว่าจะอ่านกว่าจะตอบนะครับเดี๋ยวจะมีโมโหกันก่อนนะครับผมพูดตรงๆเลยนะครับผมไม่นี่มากหรอกครับ แต่ถ้าผมต่อราคาใครไปแล้วถ้าเกิดคุณให้ผมซื้อแน่นอนครับไม่ต้องกังวลนะครับไม่เคยต่อเล่นๆนะครับ เข้าใจนะครับผมอาจจะซื้อไม่แพงเหมือนในเน็ตหรืออะไรเหมือนในแอปนู้นแอปนี้นะครับแต่ ผมซื้อจริงนะครับ มีหลายช่องนะครับที่ทำรับซื้อเหรียญนะครับอย่างนี้นะครับแต่ก็ลองดูนะครับว่าใครรับซื้อมั่งไม่รับซื้อมั่งรับซื้อจริงเปล่านะครับ ต้องลอ <coughs> งประสบด้วยตัวเองนะครับ จะได้รู้นะครับว่าจริงหรือไม่จริงนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ก็ ผมมาขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้ายังไงนะครับ ไว้เจอในโอกาสหน้านะครับผมจะพยายามทำคลิปลงให้ได้ทุกวันนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนอยาก คลิปผมก็จะมีพวกความรู้นะครับแล้วก็มีประกาศรับซื้อเหรียญไปด้วยนะครับในหนึ่งคลิปนะครับจะไม่ได้ประกาศรับซื้ออย่างเดียวนะครับจะมีเรื่องความรู้เรื่องการตอบคำถามอะไรเพื่อนๆด้วยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ